PDPA คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลตาม PDPA หมายถึง ข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลที่ทำให้ระบุตัวบุคคลได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่น เลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ วันเดือนปีเกิด ข้อมูลทางการเงิน ลายนิ้วมือ รวมถึงรูปภาพใบหน้า เจ้าของข้อมูลมีสิทธิในข้อมูลส่วนตัว เพื่อสร้างความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว โดยมีสิทธิรับทราบและยินยอมการเก็บข้อมูลส่วนตัว สิทธิในการขอเข้าถึงข้อมูลส่วนตัว และสิทธิขอให้ลบ หรือทำลายข้อมูลส่วนตัวได้ การกระทำในลักษณะดังกล่าว สามารถทำได้ หากใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว ไม่ใช้แสวงหากำไรทางการค้า และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ไม่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA PDPA กฎหมายที่ทุกคนควรรู้ มีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565